อ้าวเขาเรียกว่าการให้สัญญาณ hardcore ไปปะวะ กลัวกลัวตกใจทั้งกลัวตกใจทั้งคนตัดทั้ง ตกใจทั้งกู ตกใจทั้งมึง คนดูด้วย
ขอร้องนะ
ดังเอื้อ
ขอร้องนะ ขอแค่เป็นวันสุดท้าย
เล่นให้เหมือนวันสุดท้าย ไอสัตว์กาวิเดียมไงเหี้ย
หมูขี้ไอ้ที่รอบแรกโมโอเวอร์กับขี้มันควรจุดสองได้ แต่มันควรจุดสองนะแต่กูลืมจั่ว
อืม ไม่เป็นไร ยังไงก็ตายอยู่ดี สัตว์แปดขี้นะมึง แปดขี้ไม่ธรรมดานะเฮ้ยไม่ใช่เรื่องตลกเลยนะ
อย่างน้อยไม่ไม่คีบมาโอเวอร์เตอร์โอเวอร์ตามมึง
เดี๋ยว
คีบมาโอเวอร์ตามมันฮา
นี่เด็กเด็กเริ่มวนมาละ ถามว่าทำไมเหรอเด็กอื่นไม่ได้จับยังไงล่ะ แม้ว่ากูจะเล่นทุกสีก็ตาม เว้นเว้นสีเดียวตอนนี้ ชมพูของยังไม่มา
ใช่
ของยังไม่มา
ขอยังไม่มาเนื่องจากแม่งพีไปแล้วใช่มึงพีไปแล้วใช่ไหม
เย็บ
แล้วจ่ายไปแล้วจ่ายไปหรือยัง
ยังรอของก่อนจากประธานจ้ะ
อืมครับเนี่ยโอ้ย
But I miss you But I miss you
เอาเปลี่ยนสองไปโอ้
เป็นมือที่ดีนะครับเนี่ย
ขอบคุณครับ
one two three
ว้าวเด็กอะไรครับเนี่ย
แหกตาดูสลีปมึงก็เห็น <laughs> เฮ้ย
กูแค่ดูสลีป
เฮ้ย สลีปศาสตราจารย์ ตั้งแต่ภาคจีนู่น ถึงกูมาเล่นเกมเนเจอร์ก็เถอะ
มึงมึงมีแต่โนวาแกปเปอร์กับอันนี้ไม่เหรอวะ
เออมีมีมีสไปสไปทาจิเมกาโนวารอยัลชาโดที่ไม่แตะ เอาไปทำเอาไปทำพรีเมียม
เอาพรีเมียมมาหาคน
อาควา
หาคนเริ่มก่อน
เรียกไปทำพรีเมียม
หาคนเริ่มก่อน
อ่าคนเริ่มก่อน
แบบฟอเลยเอ
นะหนึ่งหรือสอง
เอาสอง
เขาก็จะเขาจะได้ดูแล้วก็รู้ว่าแม่งเป็นคลิปเซตเดียวกัน พอในการเริ่มก่อนเริ่มหลัง <laughs> ก็ใช้แบบเดียวกัน สองใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่เอาสอง
มึงมีแล้วเหรอ เฮ้ยคุ้นๆนะเนี่ยมึงเนี่ย
จะเอ
โอเค โอเค โอเค
นายบราหารสากับเนาะทารัน
ลอตเต้
โอเคเอาละ
นี่น่ารัก
ทีนี้ โอเค เยี่ยผิดตัว
เฮ้ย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 ไล่ฆ่าบ่ไล่ฆ่าบ่โกงโกงโกง
ไล่ โทษโทษโทษ ผ่านเทิร์นผ่านเทิร์น
เย่เป็นตัว <coughs> ทิ้ง ไลท์เริ่มหลังจัวหนึ่ง สกิล แวนการ์ดวันเบอร์เทิร์นโซบัสหนึ่งจัวสอง
ว้าวซอก้า ใช่ไหม
ทิ้งออเดอร์
สไปผมใคร what the fuck ว้าวไม่ใช่ซอก้า
อืม เอ่อ ตี
ไม่กัน
ได้ไม่มี
อ้าวเช็คพีจี
ผ่านเทิร์น
สแตนด์อืมอืมทิ้งน้องไม่เอา
แสงมันต้องเข้านี่แสบตากันแน่ ๆเลย
อะไลท์กดเทสกิลแสดงกีดอนหนึ่งใบ แล้วก็ทำการจน
กิวด้ง
กิวดง
เดี๋ยวจะไปอินเสิร์ตภาพหน้าข่าวกิวด้งใส่ว่า <laughs> ข่าวลาเนี่ย
อ่าหนึ่งหมื่น
นกกะ
ไรเช็คจุดสอง
คิวเทิร์นจั่วอ่าเอ่อ
Just get
ทิ้ง
ทิ้งฟาทูล่าเลยเหรอ
ทิ้งกุสโนล่านะฮะฟาทูล่าอะไรฟาทูล่าคนละตัวแล้ว แพทเก่าแล้วนั่นน่ะ เออสกิลมังกรกระดูกหยิบออเดอร์ไปหนึ่งขึ้นมือบะโอบะโอบะโอบะบะบะ ไม่เอาหมื่น
ไม่การ
ได้ไม่มี
กระโดดเช็คเจ็ดสอง
ผ่านเทิร์น
stand and drop อืมทำไม
อืม
เอาไง The fuck เองอะทิ้งเจ็ดสองไลท์กีดอนกดเทสกิล
อืม
อ่าเอาหนึ่งใบยัสโซก่อน ขอสกิลเกตสอง
กะ มีแม่ เออ
เข้าโซนแล้วก็ทำการเสิร์ชหาตัวมันที่เป็นไอตัวนี้
กะ หาเกียรติสองหาตัวเองอะนิ่ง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  <laughs> กันจะเล่น เล่นต่อไปเรื่อยๆ มันหลอนหู
มันหลอนหูไอ้เหี้ย
I need you
มาแล้วก็ ลง
then I miss you
ลง ลง และลงเริ่มตีกีรอนตีอ่าตัวนี้ต้องมีโซต้องมีดาเมจสี่ดาเมจโอเคกีรอนตีสิบสาม
ไม่กะ
ตัวเช็คคิวทิกเกอร์ทาวเวอร์แวน
โอเค
ฟื้นหนึ่งเซคันเช็คกีรอน
โอเคหนึ่งดาเมจดอทิกเกอร์จอหนึ่ง
เทสกิลกีรอนทำงานโซบะสองโซหนึ่งอ่า เดี๋ยวเริ่มเป็นโซไอตัวโคไอตัวนี้กันโอ้ระวังมือโซสองสูบเรียทั้งหมดสี่ตัวที่สแตนอยู่อืมตีอีกรอบหนึ่งสิบสามตียี่สิบสามอืม
ยี่สิบสาม สี่ห้า
หนึ่งได้
สองต่างหาก
ตกอ๋อตกไปดอ
อืม
สองหมื่น
เอ้ย ไม่เดี๋ยมันมันยี่สิบสามใช่ป่ะอันนี้สี่สิบห้ามิเลย
ยี่สิบสาม มิดเลยเหรอ
มิเลย มิเลย
ได้เช็คเก็บหนึ่งไม่ใช่เก็บสองสกันเช็คคิวติ๊กเก็ต
อ่าสองใบแล้วนะ
ออกมาแล้ว
สองใบแล้วนะ
ชิปหายเอ้ย
เออ
ลืมไปกูยิงเจ็ด damage
เออ กูตายก่อนมึงแน่นอน <laughs> ไม่ต้องกลัว turn จั่วอืมถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็ ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็ อืม ทิ้งเลย ไลท์แมกโนเลีย ไอศกรีมมาแล้ว มาเลย
มุกอย่างเก่า มุกอย่างเก่าไอ้เหี้ยเขาไม่ได้จ่ายแต่พวกพวกกูเล่นกันเอง
กิน กูกิน กูชอบแล้วกูกูหิว
กูกูก็กิน
อืม หมดยัง
หมดแล้ว หมดมึงกันเล่นกับมึงแล้วไอ้เหี้ย
โอเคคอเอ็นปิก
มา
เอ็นปิกอยู่แถวหลังบวกหมื่นแล้วก็
บานิกาโคโนใจมา
คออโดแมนทิส สกิลอโดแมนทิส จิ้มตัวอื่นหนึ่งตัวบวกห้าพันเมื่อลง
อืม
อืม มานิกา
มันยังเล่นอีกเหรอไอ้สัส
เออ แล้วก็ไอเอ็นปิกอะมันแจกรีสิต
อาจจะมีสิไม่เป็นไรกีดอนแม่งไม่โดดเข้าโซนหรอก
สองตัว เออ ตี
ไม่กัดแมกโนไม่กัดมา
ไม่มี
อืม
รอทิกเกอร์ออข้างนี้ตัวหนึ่ง
อ่าเดดอเช็คเจ็ดหนึ่ง
สกิล บัตหนึ่ง จิ้มคนนี้บวกอีกห้าพัน
อ่าตีทารอนได้ใช่ไหม
เย็บ ออกไปข้างนอกแล้ว เออ อันนี้บวกหมื่นทิกเกอร์สิบแปด
สิบแปดสิบแปดสิบแปดหนึ่งแปดเดี๋ยวเช็คอีสาน
ยี่สิบสองยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด
เย็บ
ยี่สิบแปด
แม่น
เพอร์เฟกการ์ดทิ้ง
เย่จบเถิด
โอเคตากูใช่ไหมสแตนแอนดอร์เพอร์โซนาไลท์มังกรจอมลงกีดอนแถวหนึ่งจั่ว
โอเคครับ
ลง ลง
เฮ้ย เฮ้ย ไม่จริง
อ่า มีสามดาเมจทำแต่ไม่ได้ฮะ
ไม่จริง
อันนี้ทำได้ อันนี้
กระโดดใช่ปะ
อืม
อันนี้อะไรถ้าเป็นกาจากโซคอเรียกาดก็ตะกาดขอสองใบอ๋อ
อืมกีดอน
จนจบเทิร์นไหม
จนจบเทิร์นใช่ไหม
อ่าจนจบเทิร์นเย็บแล้วก็อันนี้
อ่า เทคาร์บา
บวกพันบวกหมื่นเฮียเกีย
อะกีดอนตียี่สิบสาม
ยี่สิบสามถ้ามึงจะขอมือกูสองใบแล้วก็ กูก็กาดไม่ <laughs> แต่ตรงนี้ก็แล้วเรื่อง
ถ้าโอเวอร์มา
อืม
ไม่รู้
ช่างหัวมัน
ไปเช็คยูทิกเกอร์พาวเวอร์แวนจูหนึ่ง เซคันเช็คเกรดสาม
เย็บ
เทค
แวน
กีดอนทำงานโซบาสองโซบาสเป็นเกรดหนึ่งกับกีดอนไนโซแล้วกัน
power แวน
เพราะว่ามีกีดอนไนโซอยู่แล้วหึเดี๋ยวนะกูโซบาสเป็นอะไร
สวากีดอนไก่นู่น
กีกีดอนกับไอ้นี่อะ
เมื่อกี้นับโซก่อนมีกี่ใบ
อืม
โซมันต้องมี
หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
น่าแสดงว่าโซวาเป็นไอ้นู่นไปละใบหนึ่ง
โอเคงั้นก็นี้ไปแล้วก็โซบากีดอนใหม่ที่
เออ
โซโซ
กดเทคไหมจ้า
กดตีบอยที่อะไร
กดเทคไหมจ้าคาร์บาสองเออ กดไปเลย กาดจากมือขอสองใบกาด
เอาสองใบ
บอกบอกอีกหมื่น
อ่า
กู ไม่กาด
ไปเช็คเกรดหนึ่งเช็คเกรดสอง
เออคุยกันได้ ไอ้น้อง ดอทิกเกอร์จวนหนึ่งดอเก่งอันนี้ <laughs> ดอโคตรเก่งเลย
เหี้ยดับเบิลดอ
กูใส่ไว้สี่ใบได้ไหมได้ใส่ไว้สามสามหรือสี่ไม่รู้จำไม่ได้ โอเคจากนั้นแล้วก็เพอร์โซนาไลจั่วการ์ดหนึ่งใบ มานี่กา
เดี๋ยวขอนับซุปแป๊บนึง
จ้ะ มาเลยจ้ะ ตามสบายจ้ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ้าวครบ
เอ้าสังงั้น ดูดิในดอกมีอะไร ดังนั้นเราก็ใช้ออเดอร์ ภูมิปัญญา
แห่งสัตว์ป่า
แห่งสัตว์ป่า
แห่งพงไพร
คอนเตอร์บัสหนึ่ง โม่สามแมนบอจำบอได้
อ่าทิ้งทิ้งการ์ดจากบริสุทธิ์จากกองสามใบใช่
โม่สามแล้วก็คอใบหนึ่ง แต่ว่าถ้าเป็นแมกโนจะคอได้สองใบ เอา
เอ้า
กุมขมับ <laughs> กุมขมับ อือหือ
มึงหรือกูคนกูขมับ น่าจะเป็นกู แม่งช้างมาเลยสัตว์ มึงกางกล้วยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกางกล้วย
เดี๋ยวดูก่อนนะ อืม บนมือบนมือ เอาเป็นคนนี้แล้วกันลงมาทั้งสองคนนี้ลงมา แล้วก็เทคคนนี้บอกว่าเมื่อลงบวกห้าพันใครก็ได้ เลือกเป็นคนนี้
อืม
ขอหมื่นโอเค แบทเทิล สิบแปด
อืม ปล่อยหนึ่ง damage เช็คคิดคิดข้อ power van สองหมื่นสาม power power มันอยู่ไหน
อยู่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวยกให้
โอเค ไปเลย
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามยี่สิบสามปล่อย
ได้ ไม่มี ไม่มี เอ้ย รอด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 ได้ได้ก็อันก็ใช่ไง กูหมายถึงของกูอะรอดแล้ว <laughs> มีพีจีรอดแล้วโอเคเทคแมกโนบัตหนึ่งเออจิ้มสามตัว จิ้มสามตัวบวกห้าพันแล้วก็ตีได้จากแถวหลังเพราะเธอนี้เพอร์โซนาเป็นคนนี้คนนี้คนนี้
อ่า อ่า
คนนี้สิบห้าคนนี้สิบห้าแล้วคนนี้บวกหมื่นถึงเว็บจะหายไปหนึ่งเว็บ แต่ไม่สน
ใจ
เย็ดเออเป็นคนนี้ก่อน
ติด resist ติด resist ไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ติดไม่ติดไม่ติด มีมันต้องติดสามใบหรือต่ำกว่า
ไม่ติดเหรอ อ่า
อ่าอันนี้ ตียี่สิบสาม
ปล่อย เช็ค over trigger และการ์ด
What the fuck <laughs> มึงทำได้ยังไงโหเหี้ยเว็บกูเงียบเลย <laughs> โอ้โหจอหนึ่งยัง
จบไปแล้ว
โอเคโอเคแล้วจบ turn
อะ
ทำได้ยังไง
สแตนดอร์มึงเสร็จกูไอ้เหี้ยเพอร์โซนาและกีดอนจากนั้นกูมือจั่ว
ไม่จริง กูจะโดนลอยดากอีกแล้ว
ห้า หนึ่ง สอง
จบ
สามและสี่
อะไรวะนะ
มีโซสิบใบกีดอนบวกหมื่นห้าโอเค
กิวดง
กีดอนบวกหมื่นห้า
เพอปะ
ฮะ
เพอไหม
เพอเพอแล้วก็มี damage สี่ใบไอ้ที่นี่บวกไปทีละห้าพันอยู่ไหนวะ เนี่ยห้าสิบสิบห้ายี่สิบ
บวกยี่สิบกิวดงกิวดงสามสิบสี่สิบ
สี่สิบ
สี่ สี่สาม
สี่สาม
สี่สิบสามมีรอบหน้าขอมือสองไหมรอบหน้าขอมือสองอันนี้เมื่อตีบวกสองพันเนาะโอเค
หนึ่งสอง
อันนี้ไม่เกี่ยว ขอมือสองแล้วก็เพิ่ม power อีกหมื่นหนึ่งฉะนั้นเราก็
ตีการ์ดบอ
กาดสิครับ รอเฮียอะไรล่ะครับ กิ้ง
ไปเช็คเกิดสองอะตัวนี้ฟอนทิกเกอร์ตอบง่ายหมด
โอเค
ก็จะสกิลโซบะสอง
ฟอนต์อีก มาบวกให้อีกสองหมื่น
หนึ่งสองสวบอ่าทีละตัว
เฮียกีดอนตีโคตรแรง
สวบสวบอืมสวบสวบกดถึงไอ้นี่ต่อ
คาตาบาสอง
สอง
ขอมือสองใบ
ขอขอมือสองใบแล้วบวกหนึ่ง
เย็บ
ตายไม่ลดการ์ดบอ
อืมหกสิบสามเลยเหรอ
ใช่
หกสิบสามใช่ไหม
ใช่
ได้หกสิบสามนะ นี่เนี่ยหกสิบสามเท่า
อ่า
หกสิบสามเท่า อืมหกสิบสามเจ็ดสิบสามหนึ่งได้เจ็ดสิบสามเจ็ดสิบแปดสองได้อะ อีกสองหมื่นสองได้มิด
มิดอ่าใช้เช็คเกียร์หนึ่ง
มิดเลยมิดด้าม
เช็คเกียร์หนึ่งโอเคผ่านเทิร์น
อืม stand draw card persona
ไล่ดู
ไหม ไม่เอา ไม่เพอเดี๋ยว
อะ
มือกี่ใบเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
มือแปดใบ มือแปดใบ เธอนี้กดไม่ได้ เธอนี้กดไม่ได้ก็แค่ย้ายนี่ไปข้างหน้า ย้ายนี่ไปข้างหน้า Battle เปิดก่อนได้เปรียบ ไม่ดิสิบหก
ปล่อย เช็ค ตัวนี้ห้า damage
ไม่ได้เพอสิบสาม
สิบสาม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 สี่แปด
สี่สิบแปดสี่สิบแปดได้ front trigger ปัดหน้ามือ โอ้ ไม่มี
อืม
สิบหกยี่หก
ปล่อยเช็คเจ็ดสามตัวนี้หก damage
หก damage โอเค
กูตายเจ็ด
เออ กูรู้
จบเทิร์นยัง
จบแล้ว
มา stand and draw อ่า call
อ่า อ่า
เทคเมื่อลงสู่สนามคาราบาสหนึ่ง
คาราบาโซบาส
คาราบาสหนึ่งโซบาสอง
ฮะ
คาราบาสหนึ่งโซบาสอง
ฮะ
เออ
เออ ก็รู้ เออทำอะไรต่อเราทำอะไรต่อ
กูกำลังกูกำลังหาอยู่กูจะเอาอะไรมันเล่น
คอจากโซหนึ่งใบ ลงเรีย
คอนโซลหนึ่งใบหนึ่งเดียวเดี๋ยวดูก่อนไอ้เหี้ย
โอเค โอเค
อ่าเดี๋ยวนะไอเนี้ยค่าคอร์สไอเนี้ยลง อืม
โอเค ไม่ได้เพอนะ
ไม่ได้เพิ่ม
หมด หมดเพอแล้ว
ลง
หมดเพอแล้วอุ้ย
เอาล่ะ
อุ้ยอุ้ย
กีดอนตีตอนนี้มีโซ อ่า เดี๋ยวนะไอ้นี่ก่อน
สองหมื่นอะ บวกสองหมื่นอะ
บวกสองหมื่น
เออ บวกสองหมื่นเป็นสามสาม
แล้วก็ กีดอนในเทคของกีดอนต่อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบบวกหมื่นห้า
โซบัสไหม
ก็ต้องตีก่อนอะ
นั่นแหละ
อืม
ก็เมื่ออ๋อเมื่อจบการต่อสู้ที่ตี
อืม
โอเค ยังไม่บวกหมื่นห้าไอสัตว์
อืมยังไม่บวกหมื่นห้า
อยู่ตรงนี้ก่อน
อ่าใช่
อยู่ตรงนี้กะนี่ตรงนี้
มึงพวกเราต้องเล่น
อยู่ตรงนี้ก่อน
พวกเราต้องเล่นมุกส้นตีนนี้จริงใช่ไหม
เออ เดี๋ยวนะ อันนี้เท่าหนึ่งได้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 แม่งจะคีขี่ใส่กูปะวะ
ไม่รู้
น่ากลัวนะ เออหนึ่งสาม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 สี่สามใช่ปะวะ อันนี้สามสามเท่า อันนี้ก็หนึ่งได้ไอ้เฮียนี่ก็หนึ่งได้อะ มิดไปก่อน
อะใต้เช็คคีออแวนเซคันเช็คเกียร์สอง
นั่นไง โอเค
โอเคกีดอนต่อ
กิวด้ง
โซหนึ่งโซบัสหนึ่งโซบัสสอง
โอเค สูบ สูบสีนี่ก็บวกพลัง
กดเทคเก็บหนึ่งเครื่องห้ากาดเดี๋ยว
ขอมือสองใบ
ขอมือสองมาเออโทษ
ไม่ใช่หนึ่งขึ้นห้ามกาดครับหนึ่งขึ้นห้ามกาดมึงก็เก่งเกินครับผม
อะ
สองขี้
สองคีบวกไปหมื่นห้า
สองขี้สองขี้ขอนับทีก่อน
โอเค เชิญ
หนึ่งสอง
นับ damage อะมีอยู่หนึ่งคีหนึ่งใบ
ออกมาสองสองเนี่ยไอ้คีคีคีใน damage มีใบไหน
มีใบเดียว
ใบนี้
ใช่ใบนี้
ออกมาสอง มีโซฮิวในมือมีคีอีกใบหนึ่ง ในมือมีคีอีกใบหนึ่งเป็นใบนี้ แสดงว่ามีไอ้นี้หนึ่งก๊อปปี้มีนี่สองก๊อปปี้ โอ้ shit แต่ deck แม่งเหลือแค่นั้นโหเหี้ยอยากปล่อยชิบหายแล้วทำไม่ได้ว่ะ
ไอ้จับบทสองตัวด้วย
เออ แป๊บนึงดิ แป๊บนึงสิ
เออ
อืมคลิปนี้เลยลากยาวเลยนะ นี่เลย แป๊บหนึ่ง
ออกการสองมา
ทิ้งเป็น เอ่อ เอ่ออะใบนี้
อืมไปเช็ค ฟอนต์
นั่นไง
เทคคี
นั่นไง ดีนะกูตัดสินใจถูกไอ้สัตว์
อาจจะเถอะ
กูเกือบตายแล้วไหมล่ะ stand ดอแล้ว เออเธอไลท์จั่วแถวหน้าหมื่น
สงสัยต้องใส่ตัวเพิ่มคอร์ชาร์นั้นละ
เออแป๊บหนึ่ง อืม คนนี้หมื่นสักครู่สักครู่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดไปเจ็ด
ขอ skill คนนี้เมื่อลงบวกห้าพันให้คนนี้
อืม
คอ เมื่อลง rear van เป็นแมกโนเลีย soul blast หนึ่งเลือกจิ้มหนึ่งตัวตีได้แถวหลังระบบห้าพันจิ้ม มันยังไม่หมด
เออ กูก็รออยู่
คอ ตัวเดิมที่เดิม skill เหมือนเดิม soul blast หนึ่งจิ้ม บวกห้าพันเป็นบวกหมื่นตีได้แล้วแถวหลัง
อืม
แถบทำให้รู้ เล่นให้เหมือนวันสุดท้าย ออเดอร์ soul blast หนึ่งลง soul blast เมื่อลง จิ้มห้าพัน
อ่า
ตีได้จากแถวหลังยังไงล่ะ
หนึ่งเว็บสองเว็บสามเว็บสี่เว็บ
หก wave หก wave
หกเว็บ
หก wave เดี๋ยวไอ้นี่ตีมีแถวหน้าสองใบบวกห้าพันด้วย เออ battle สิบสาม
สิบยี่สิบแปด
ยี่สิบสาม
สามสามกี่ได้
ได้สองได้ดิ
ยี่สิบสองได้ครับ
เอ้ยถ้าอันนี้ตียี่สิบสามกับสามสามใช่ปะ
สามสาม
สามสามได้เดียว
โอเคแล้วก็เพิ่มไปห้าพัน
ลองได้
สองได้ครับ
heal trigger heal ไม่ได้ ปาดเหงื่อแป๊บ นับแป๊บ นับแป๊บ
เดี๋ยวกูนับด้วยไอ้เหี้ยเฮียกูเอาไปกี่ใบแล้ว
เออเออหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดใบ
เอาเพิ่ม
เจ็ดใบแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดอันนี้เป็นใบที่สิบสองสิบสามสิบสี่ห้าหกโอ้ยสี่ใบอีกตั้งสี่ใบกองมีแค่นี้เอง
กูออกไปแค่สองใบ
กูออข้างไอสัตว์กูป๊อต <laughs> กูป๊อต
โอเค
ได้สองเช็ค นี่แน่ นี่ความป๊อตของกูมันใช้ได้ผล
กูขอจับระบบดูก่อนไอ้เหี้ยกู
ดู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 ด้วยโอเค battle ต่อยี่สิบ
กี่สิบกี่สิบยี่สิบแปด
ยี่สิบยี่แปด
ยี่สิบแปด
ยี่แปด
สามสาม
สามสามใช่ไหม
อืม
ยี่แปด
สามสิบ
สามสิบ
มึงรู้ไหมกูถืออะไร
อะไร เรียบร้อย
พีจี
แล้วทำไมไม่ใช้พีจีไม่ทิ้งมือ
กูไปสัก
ใส่บาโล
เจ็บ
เอ้ยในกองเหลือขีนะเหลือขีตั้งสองใบสามใบเนี่ยใบต่อไป
อ่า
โอเคยาเป็นไงล่ะ บอกแล้ว ไม่คนามือกูหรอก
ถ้ามึงมีพีจีทิ้งไม่ทิ้งนะไอ้สัตว์มึงมึงไม่รอดแน่ไอ้เหี้ย
แล้วมึงจะเอามืออะไรมาลงที่กูอะมือหมดนะเมื่อกี้
ไม่เป็นไร กูเอากีเด่นไล่ขวดมึงอะ
นี่ไงก็เมื่อกี้มีฮิวสองใบ <laughs> มีมือตั้งสามใบเลยนะเว้ยฮิวฮิวอะ เจ๋ง
เจ๋ง
เออ
ระวัง